คือคนเราอะจะชอบคิดเรื่องกู้ตอนตึกเสร็จแล้ว ซึ่งบางทีไม่ได้มีการเตรียมตัว
ครับ
รักษาเครดิตให้ดี ควรมีเงินเก็บบ้าง เตรียมเอกสารซ้อมผ่อนก่อนว่าถ้าเราจะต้องเป็นหนี้อะเราไหวไหม
อืม
มีคอนโดหนึ่งกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ประมาณ
ครับ
50% ทำเลดีมาก อยู่ติดและใกล้กับห้าง โรงพยาบาล และติด MRT ผมกำลังคิดเรื่องกู้อยู่ครับ
ครับ
มีคำแนะนำไหมครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 1.69 คือนี้เป็นคำถามที่ดี
ครับ
คือคนเราอ่ะจะชอบคิดเรื่องกู้ตอนตึกเสร็จแล้ว ซึ่งบางทีไม่ได้มีการเตรียมตัวนะคะ
ครับ
ช่วงนี้จิ๊บคิดว่าถ้าสร้าง
อืม
50% เนี่ย มันก็ใช้เวลาอีก1ถึงปีครึ่ง ปีถึงปีครึ่งในการจะสร้างเสร็จ
อืมครับ
ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณโยชินต้องทำเลยก็คือรักษาเครดิตให้ดี เพราะตอนนี้ แบงก์ reject เยอะมาก เรื่องของเครดิตในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีบัตรเครดิต แนะนำให้ไปเปิดบัตรเครดิต ไม่ได้ต้องการบอกให้เป็นหนี้ แต่เพียงแค่ว่าให้คุณมีเครดิตในระบบเครดิตบูโร
ใช่ เครดิตในระบบ ครับ
นะคะ
ใช่
เปิดบัตรเครดิตใช้พอประมาณ อย่าไปรูดปื๊ด รูดปื๊ด ผ่อน 0% กระจายนะคะ
<chuckles>
ใช้กับค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ที่เราต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ
จ่ายให้ตรงเวลาเพื่อรักษาเครดิต 2 ควรมีเงินเก็บบ้าง
ครับ
อย่าถอนเหลือศูนย์ทุกเดือนนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเรารู้สึกเป็นคนเดือนชนเดือนไปนิดนึงนะคะ
อืม ใช่
3 เอกสารเสียภาษี เอกสารหักหน้าที่จ่าย เอกสารสลิปเงินเดือนเก็บเตรียมไว้เลยนะคะ เพราะตอนนี้ทางแบงค์ไม่ได้ดูแค่
ครับ
3 เดือน 6 เดือน บางทีเขาขอดูย้อนหลัง 1 ปีนะคะ ก็คิดเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับ
เตรียมเอกสารไว้ก่อน ทำตัวเองให้คลีนใสสะอาดและพร้อมกับการเป็นหนี้ ถ้าอยากที่จะแนะนำไปมากกว่านั้น 1.69 ล้าน น่าจะผ่อนประมาณ ตอนนี้ล้านละ 3,500 เนาะ เก็บสักเดือนละประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทให้ได้ทุกเดือน ซ้อมผ่อน
ครับ
ซ้อมผ่อนก่อนว่าถ้าเราจะต้องเป็นหนี้อ่ะ
อืม
ลองผ่อนแบบออมๆไว้
ครับ
แล้วไม่ลองใช้เงินก้อนนั้นดู เพื่อรู้ว่าตอนที่เป็นหนี้แล้วอะเราไหวไหม
ก็เห็นด้วยกับจิ๊บจริงๆก็เราก็คือพฤติกรรมในการแบงก์เขาก็จะดูพฤติกรรมเรียกว่าพฤติกรรมในการบริหารเงินนั่นเองซึ่งคำแนะนำของจิ๊บ
นะคะก็จะประมาณนี้
ดีมากก็คือแบบบางคนไม่ได้นึกถึงว่า บางคนนึกแค่ว่าทำเครดิตให้กู้ให้ได้แต่จิ๊บแนะนำไปถึงว่า เฮ้ยซ้อมด้วยต่อไปเราซื้อแล้วเราโอนแล้วเนี่ย เราจะ พอโอเคหรือเปล่าไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยติดขัดตรงไหนหรือเปล่าอันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากครับ